มาดูเรื่องนี้กันหน่อยไปท้องถนนกันหน่อยคุณผู้ชมคะแยกไฟแดงเนี่ยต้องบอกว่าถึงตรงนั้นต้องใช้สติในการขับให้มากๆเลยนะคะรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยขับฝ่าไฟแดงนะคะแล้วไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเลี้ยวมาชนอย่างสุดแรงค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดกับกู้ภัยต้องไปตรวจสอบเลยค่ะรถเก๋งขับฝ่าไฟแดงไปชนรถมอเตอร์ไซค์
อื้อฮือ
แล้วคนที่ขี่เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
โอ้
ร่างลอยกระแทกพื้นสาหัสเลยค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยตรงแยกไฟแดงหน้าปากซอยสหกรณ์สามถนนติวานนท์ปากเกร็ดนนทบุรีมุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ดนี่เองค่ะรถคันนี้เป็น Mazda สองสีเทาดำนะคะ
ขวามือคันดำขวามือแซงไปแล้ว
คือชนเขาด้านหน้าตัวเองก็พังยับเลยก็ไม่พบว่าใครเป็นคนขับขี่แล้วไม่ทราบชื่อด้วยนะคะส่วนที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยสภาพรถก็พังเสียหายทั้งคันนะคะล้อหลังหลุดคนเจ็บเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะชื่อเอ่อชื่อว่านายปราศาสตร์อินโด
ขวามือคันดำขวามือแซงไปแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามปากเกร็ดอาการสาหัสเลยตอนนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณไฟเขียวนะคะคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังขับมุ่งหน้าไปแยกสหกรณ์สามจู่ๆรถเก๋งมาสด้าคันนี้ขับฝ่าไฟแดงค่ะแล้วก็มาเร็วด้วยชนอย่างจังเลยค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวคนขับรถคันนี้มาสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ